เรามาดูสานกรนคะตัวชายชอโลจตัวไม่มีขาตัวชาดีัิรานดนตัวชา ว่าทนัว่ายรอนส่งวัจะเป็นระยะลาวที่ไม่นานมากแต่ก็เป็นปัที่ทาให้ตับสข็งมันตัวไม่มีเขาตัวทายเธอรอชอบกาบออกนอกประเทศเนี่ยนะครับตัวทีเวกาสุดในอินเดียเองเนี่ยนะครับ ขอรีสไพร์มาอยู่ที่อินเดียไซต์ก็เกิดจากได้ก่อตั้งทีมวันหยุดวัวไทยเทอร์โรเอรเมื่อเสร็จสิ้นไแล้วหนึ่งในเจ้าที่ของสมาคมฟุตบอลของอางกานิสไพรัวไทยเทอร์โเทอรเข้ามายึดกรุงคามูลไว้ได้แล้วสถานการณ์ที่กำลังเรียวไว้สามดีคอนล่ามารีวิวใหม่กันนะคะก็ทางชักเช กีฬาคนพิการของอารการิานต้องพลาดไนแข่งขันพาราลิติกเกมที่ญี่ปุ่นเนื่องจากอากาควาวไม่สบภัยในประเทศคุณอาราดี้บอกว่าเสียจนะครับกลังจะกลายเป็นนักกีฬาหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของอากาิานที่ไปเข้าร่วมพาลิปิกเกมและไว้บ่ายหรือยังคานไว้บ่ายก่อนแล้วเรามาีล้นามาลีแล้วมาลเรามาลี สวัสดีด้วยครับสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบาย